วันนี้เราจะไปที่เทียนหนานกัน เราจะรายงานเรื่องเราจะไปเทียนหนานให้เมืองหิมะสีเงินภายในวันนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ที่แห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว เราจะต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พระพี่สอง มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอันใด เราหลับหูหลับตาและเดินออกจากเมืองนี้กันเถอะ วันที่สอง ในที่สุดตระกูลเซียวก็ออกจากเมืองเทียนเซียงไปได้เสียที เท่านี้เมืองเทียนเซียงก็กลายเป็นของข้าแล้ว ณบ้านตระกูลจิน ข้ากลับมาแล้วอะเอ๋น่ะนี่มันกลิ่นบ้าอะไรเนี่ย กลุ่มทหารขนาดใหญ่รวมตัวกันที่หน้าบ้านของตระกูลจิน ด้วยรถม้าขนาดใหญ่กว่าสิบคัน และพวกเขายังถือกล่องบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือกล่องยา ซึ่งทุกๆกล่องถูกสั่งและขนลงลงมาอย่างเป็นระเบียบหน้าบ้านตระกูลจิน และกล่องยาเหล่านี้ปล่อยกลิ่นฉุนออกมา อะค่ะคุณชายสามได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ ได้โปรดเห็นแก่หน้าธุรกิจเล็กๆอย่างพวกเราด้วยเถอะ โปรดเมตตา พวกเราจะยื่นข้อเสนอและให้บัตรช้างเชงแก่นายท่าน นะ เกิดอะไรขึ้นกัน พี่สามข้าได้ซื้อยาที่ท่านต้องการและบอกให้ข้าซื้อมาหมดแล้ว พี่สามโปรดมั่นใจ เพราะนี่คือสิ่งที่ข้าทำท่านไว้ใจข้าได้เลย เฮ้อ ข้าละเหนื่อยใจกับเจ้าจริงๆ เจ้าอ้วน เจ้าได้ยาพวกนี้มาทั้งหมดได้อย่างไรกัน แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้ โอ้พี่สามท่านไม่ต้องคิดมากหรอก คนพวกนี้ก็คือคนของเรา ทำไมท่านพูดจาห่างเหินเช่นนั้นล่ะ ท่านก็รู้ท่านทำเป็นเสแสร้งอย่างนั้นหรือ นะนี่เจ้า นะนายน้อยถัง นายน้อยจิน ได้โปรดปล่อยข้าไป ปล่อยพวกข้าไปเถอะ ได้โปรดเธอปล่อยพวกเราไปตามทางเถอะ พี่จินท่านรีบใช้ยานี้เป็นจำนวนมาก และในเวลาสั้นๆเช่นนี้ข้าก็ไม่รู้จะทำสิ่งใดได้ ดังนั้น ข้าจึงจัดการเตรียมคนซื้อยาเหล่านี้ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่ว่าท่านต้องการมันเป็นจำนวนมาก พวกเขาไม่ยอมขายให้ พวกเขาบอกว่านั่นเป็นธุรกิจของเขา หากซื้อไปจำนวนมากๆ มันจะทำให้ธุรกิจของเขาเสียหายได้ นั่นมันทำให้ข้าโกรธมากเลย พี่สาม และตอนเช้าที่ผ่านมานี้ข้าไปกระทรวงยุติธรรมและการลงโทษเพื่อขออนุมัติการดำเนินการแก้ไขสิ่งเหล่านี้อย่างจริงจัง และในที่สุดร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดและมีความภาคภูมิใจที่สุดเมื่อวาน ในที่สุดมันก็ถูกปิดผนึกลง และเอกสารทางการยาทั้งหมดตอนนี้ถูกส่งมาที่นี่แล้ว จวินมอเซียแทบยืนไม่อยู่ จะเจ้านี่สิ่งนี้มันไม่บ้าเกินไปใช่ไหม นายน้อยทั้งสองโปรดเมตตาด้วย เอาละพวกเจ้ายืนขึ้นก่อนเถอะ ห้องโถงยาของพวกเราต้องการทรัพยากรทางการแพทย์เป็นจำนวนมากจริงๆ และต้องการอย่างเร่งด่วนอีกด้วย อย่างที่พูดมาทางเราต้องการยาเหล่านี้เป็นจำนวนมากจริงๆ ดังนั้นเราจะจ่ายเงินให้เจ้าตามที่เจ้าต้องการภายหลัง โอ้ นายน้อย ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ เอาละเอาละ ก็ทำอย่างที่ข้าพูดไป งั้นก็จบเรื่องนี้กันสักที ความสามารถของเจ้าอ้วนนี่ช่างสุดยอดจริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทางที่ดีเท่าไหร่ในการใช้อำนาจกดขี่ผู้คน แต่ว่าเมื่อเป็นธุระที่เร่งด่วนก็ถือว่าจัดการได้ดี เอาละตอนนี้เมื่อยาทั้งหมดรวมครบแล้ว เราก็ควรจะเริ่มกลั่นยาคืนนี้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เริ่มดำน้ำอีกแล้วนะครับ โอเค <laughs> ก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย